ยินดีต้อนรับสู่โรงเรียนเมืองทุ่งวิทยา โรงเรียนเมืองทุ่งวิทยา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาร้อยเอ็ดเขตสอง เป็นโรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษา ตั้งอยู่หมู่ที่หนึ่ง บ้านหนองเม็ก ตำบลทุ่งศรีเมือง อำเภอสุวรรณภูมิ จังหวัดร้อยเอ็ด มีเขตพื้นที่บริการจำนวนสี่หมู่บ้าน ประกอบด้วย บ้านหนองเม็กหมู่ที่หนึ่ง และหมู่ที่สิบสอง บ้านดงใหม่หมู่ที่เจ็ด และบ้านไผ่เงินหมู่ที่สิบเอ็ด
เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับอนุบาล สอง ถึงระดับมัธยมศึกษาปีที่ สาม ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีนักเรียนจำนวนทั้งสิ้น สองร้อยสามสิบเก้า คน คณะครูและบุคลากรทางการศึกษา จำนวน สิบแปด คน ปัจจุบันมีนายสืบสกุลชดช้อย ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนเมืองทุ่งวิทยา
ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม ทางโรงเรียนมีการจัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษาระยะ สี่ ปี จัดทำแผนปฏิบัติการประจำปี มีการกำหนดวิสัยทัศน์ของโรงเรียน โดยมุ่งเน้นการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนตามเกณฑ์มาตรฐานชาติ ส่งเสริมให้ผู้เรียนมีคุณธรรม จริยธรรม อนุรักษ์และหวงแหนศิลปวัฒนธรรม ดำรงชีวิตตามวิถีพอเพียง และมุ่งเน้นการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วนในการพัฒนาการศึกษา มีการจัดทำแบบบันทึกข้อตกลงในการพัฒนางานของข้าราชการครูกับผู้บริหารสถานศึกษา เน้นกรอบแนวทางในการปฏิบัติงานของบุคลากรให้เกิดประสิทธิภาพและประสิทธิผลสูงสุด ด้านการบริหารวิชาการ ทางโรงเรียนมีการจัดทำและพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา ตามแนวทางของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน และสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาร้อยเอ็ดเขตสอง มีการดำเนินงานตามแนวทาง ร้อยเอ็ดสองโมเดล ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาร้อยเอ็ดเขตสอง
โดยมุ่งเน้นการจัดกระบวนการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ นักเรียนแสวงหาความรู้จากสื่อเทคโนโลยี และการเรียนรู้จากการลงมือปฏิบัติจริง ครูมีการวัดและประเมินผลด้วยวิธีการที่หลากหลาย ในภาคเรียนที่หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โรงเรียนมีการเปิดทำการเรียนการสอนในรูปแบบเรียนในชั้นเรียนปกติหรือออนไซต์ โดยปฏิบัติตามมาตรการการเฝ้าระวังป้องกันโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า อย่างเคร่งครัดและต่อเนื่อง โดยมุ่งเน้นการจัดการเรียนรู้เพื่อซ่อมเสริมนักเรียนที่มีภาวะถดถอยด้านการเรียนรู้ และส่งเสริมพัฒนาผู้เรียนอย่างเต็มศักยภาพ
มีการนิเทศภายใน โดยผู้บริหารสถานศึกษา ในรูปแบบกัลยาณมิตร เพื่อสร้างขวัญและกำลังใจในการจัดการเรียนการสอนแก่คณะครูและนักเรียน ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา
ทางโรงเรียนมีการบริหารงานด้านวิชาการ ด้านบริหารงานบุคคล ด้านงบประมาณ และด้านบริหารทั่วไป ตามกรอบนโยบาย ระเบียบ ข้อบังคับที่เกี่ยวข้อง และยึดหลักธรรมาภิบาล เป็นแนวทางในการบริหารสถานศึกษา มีการจัดระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ให้ได้รับโอกาสความเสมอภาค และลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา โดยครูประจำชั้น ครูที่ปรึกษา ออกเยี่ยมบ้านนักเรียน เพื่อรับทราบสภาวะความเป็นอยู่ของนักเรียน เสริมสร้างความร่วมมือกับผู้ปกครอง เพื่อแก้ไขปัญหา และส่งเสริมพัฒนานักเรียน รวมทั้งเพื่อคัดกรองนักเรียนให้ได้มีโอกาสรับทุนการศึกษา จากกองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษา มีการจัดประชุมคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน และผู้นำชุมชนในเขตบริการ เพื่อชี้แจงการดำเนินงานในด้านต่างๆของสถานศึกษา และเสริมสร้างความร่วมมือร่วมใจในการส่งเสริมพัฒนาการศึกษา การแข่งขันด้านทักษะวิชาการ ผลการแข่งขันโครงการรักภาษาไทย ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ระดับศูนย์เครือข่ายเมืองจำปาขัน ชนะเลิศหนึ่งรายการได้แก่ การแข่งขันแต่งคำประพันธ์ ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น กิจกรรมต่างๆที่สถานศึกษาจัดขึ้น เพื่อส่งเสริมการเรียนรู้และพัฒนาผู้เรียนที่สำคัญสำคัญ ในภาคเรียนที่หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีดังนี้ ทางโรงเรียนได้จัดอบรมนักเรียน ตามโครงการเด็กไทยใส่ใจสุขภาพช่องปากและฟัน ในวันที่ สิบแปด เดือนกรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยทันตแพทย์หญิงจริญญาเชลลองและคณะ เป็นวิทยากรให้การอบรม โรงเรียนจัดกิจกรรมเสริมวิชาการ เนื่องในวันภาษาไทยแห่งชาติ โดยมีการประกวดกิจกรรมทางวิชาการ และการแสดงของนักเรียนบนเวที โรงเรียนมีการจัดกิจกรรมวันวิทยาศาสตร์แห่งชาติ ในวันที่ สิบแปด เดือนสิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพื่อเพิ่มพูนประสบการณ์ และส่งเสริมการเรียนรู้แก่นักเรียน โดยได้รับการสนับสนุนการจัดบูธนิทรรศการต่างๆ จากวิทยาลัยเทคนิคสุวรรณภูมิ โดยทางโรงเรียนได้เชิญชวนโรงเรียนในกลุ่มทุ่งศรีเมือง เข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ โรงเรียนได้นำนักเรียนระดับมัธยมศึกษาตอนต้น เข้าร่วมโครงการทัศนศึกษาแหล่งเรียนรู้นอกสถานศึกษา ณ จังหวัดชลบุรี ในระหว่างวันที่ แปดถึงสิบ เดือนกันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โรงเรียนเมืองทุ่งวิทยา มุ่งดำเนินงานเพื่อตอบสนองนโยบายและกลยุทธ์ ของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน และสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาร้อยเอ็ดเขตสอง เพื่อพัฒนาผู้เรียนให้มีคุณภาพและเป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาชุมชน สังคมส่วนรวมต่อไป